สัญญาณมีบ่
สิบ่ได้บั้งไฟมาจุดอันดึงกลับขึ้นมา
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุต้นครับ ครับ บรรยากาศตอนนี้เรามาทำอะไรครับผม มาถ่าย MV ของน้องไฮปนัดดาครับผม น้ำตาคูที่ภูทับเบิกพี่น้อง
ไปมาแล้วครับไปกินมาแล้ว
เตรียมพร้อมถ้ารับชมครับ มาถ่ายที่สถานที่จริงพี่น้อง กับสถานที่สูงสุด
อืม
ของคู่เพชรบูรณ์หรือภูทับเบิกของเฮาครับ
เอ้า ใส่ละเครื่องบินหายไปไสแมงภูหายไปไสล่ะ
แมงภูบ่ <laughs>
สิกลับมาบ่ล่ะ
คืดยากนะแมงภูพี่น้อง แมงภูไปใส่บ่บัดนี้
เบิ่งครับหมอกไหม
นี่ ว่าแล้วว่าแล้ว
หึว่าหยัง
ว่าแมงภูมันสิบ่กลับขึ้นมาแล้ว มันสิพอฮู้ไหมล่ะ
ใส่ล่ะ ไปทางใดล่ะ
เอา
เอ้า มันได้ไกลปานนั้นติ ผู้อยู่เบื้องหลังครับ
เห็นไหมเห็นแมงภูไหม
นี่
ฮะเอา
ไหน
ต้องเอาคนนี้ตาดี
ไหน
โอ้เจ้ากับตัวข่อยครับเนาะ
โอ้ นี่นี่นี่มาแล้วนี่นี่ใช่ไหม ทำไมตาดีจังลูก
เห็นนี่
นี่เด้นี่ นี่ นี่ คุณ
โอ้นี่นี่
ไปแล้ว
โอ้
เบื้องหลังเบื้องหลัง เอ้า คุณ ไปบินบินบิน
คือไปเรียนแท่นวาวปั่นเฮาเนาะ
อย่าปีนนะน้อง
โอ้ยลูกอย่ากินอย่ากินลูก
เบื้องหลังเบื้องหลังครับ น้ำตาคูที่ภู ยังก็
ภูทับเบิก น้ำตาคูคูคลุคลุ
ฟิล์มตีน
น้ำตาภูที่ภูอะไรนะ
ภูทับเบิก ปนัดดามีอันกิฟให้พี่
ครับพี่น้อง ตอนนี้
เป็นหยังตอนนี้เป็นหยัง
คือมาถ่าย MV น้ำตาขูที่ภูทับเบิก
น้ำตา ยังก็
น้ำตาขู
น้ำตาขู
ขู ขู
อืม
ขูขูก็ได้ขูก็ได้
อืม
ที่ภูทับเบิก แต่ว่าผมได้ยินข่าวว่าอาจารย์พ่นวันเพิ่นสิแต่งว่า อัน
เอาซิงเกิลต่อไป
ไม่
ฮะ
ของอ่ะ
โอ้
ฮะ
มานี่มานี่
ซิงเกิลต่อไปน้ำตาคูที่ภูชี้ฟ้า
<laughs>
สูงกว่านี้อีก
โอ้ย
ผู้ล่ะอยู่เชียงใหม่อยู่
ผู้ยังสูงกว่าทาง คือความหมายนี่
ดอยอินทนนท์ผู้ล่ะ
วันนี้ มันนี่
เอาคือไปได้ไกลแท้
นักร้องมีแต่โยงเยงนะ
เพิ่นสิเขียนว่าพูดกระดึงบัดนี้เขาสิไปบ่บัดนี้
น้ำตาคูหลายผู้แล้วเนาะผู้กำลังมาแรง
จุดสูงสุด บรรยากาศเริ่มเย็น ได้เวลาแล้วครับพี่น้องได้เวลาแล้ว
จวดโอ้ยปวดแล้วปวดแล้ว
จด
ได้เวลายังล่ะ
ได้เวลาหิวข้าว
ได้เวลาอาบน้ำ
อุ้ยอย่าว่าเถอะสามมื้อบ่อาบก็หอม เอ้ามาแล้วคุณ คุณ เห็นบ่ครับ
เครื่องยนต์กำลัง
เครื่องบิน
โอ้ย มาแม่นนั่นจานบินนั่นมนุษย์ทางดาวเนาะ
นี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
โอ้ย
อืม
เขาก็เอานี่ไปตัดผมไหม
อืม
เฮ็ดแบบไม่แปลกๆร้านตัดผมอ่ะตัดผม
นี่
ผู้เบี้ยประเทศลาวแห่งสูงวิวงามพัน
มันได้กี่ กิโล
ได้โอ้ประเทศไทยได้อยู่โลเดียว
พ่อตนมาแล้ว
ของเมื่อกี้โลเดียววะ โอ้คือไกลเติบอยู่
แต่ว่าต่างประเทศได้8 โล
เห็นบ่
อยากได้ไหมลูก
แต่ของเฮานี่กิโลเดียวบ่
อยากได้ไหม
แต่ไกลเติบอยู่เด้
ฮะ
อยากได้
ฮะอะไรนะ ไปเอวเอากับพ่อ
อืม
บ่ถือบ่
จักแล้วมันก็สิถึกตัว เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับ
มีกล้องด้วย
เตรียมพร้อมถ่าย MV โอ้หมอกลงนะทั้งพุ่นไหมเห็นบ่น่ะ พุ่น เย็นแล้วเย็นแล้วเริ่มฮะ อะไรกันนี่เบิ่งวิวพี่น้อง ที่บินเมื่อกี้เนาะ อืม
เดี๋ยว
สวยแท้
เอาเพลงไหมเมืองภูเก็ตเสียน้ำตาเนี่ยพูดว่าภูเก็ตมา
มีเบิ่ง ว่า เบิ่งวิวบินเมื่อกี้
สิบ่ได้ขึ้น
ออกว่ามัน
อยู่ขอนแก่นบ่
เป็นเชี่ยเมฆมัน
อืมหมอก กิโลเดียวดิ
ครับ
ปาด
มามุมนี้
งามงาม
ใครอยู่ได้เมฆนำ
พุ่นทั้งพุ่นทั้งมืดพุ่นเนี่ยมันได้ แรงตัวนี้นะแมน สุดยอดเลย
นี่นะ
อืม
เอาดากไฮลาเนี่ยผู้เบียร์ประเทศ
ตอนล่ำยังบินอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ โอ้วิวงามวิวงาม เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
เลี่ยนผ้าเพลงไม่ไปตี
โอ้ยเย็น
ถึกน้ำนี่
หึ
จ้าถึกน้ำนี่ซักเลย
เหนื่อย คุณพี่น้องทั้งพุ่น โอ้ยพ่อใหญ่บ่หนาวดิ
อิหยังฮ้อนๆคือสิแม่นมีแฮงเนาะ
อืม <laughs> โอ้หน้าผาตรงนั้นก็สุดยอดคือกันเด่น
ก็เฮ็ดได้เนาะ
มันสุดพอดีอืม
ยื่นออกไป คือเฮ็ดให้เขาเรียกว่าสร้างทำให้มีเศรษฐกิจทำให้เงินสะพัดทำให้
อืม
มีเงินหมุนเวียนในชุมชน ในหมู่บ้านในระดับอำเภอระดับนี่ก็คือมันก็จะเป็นคือว่าเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน
แม่น
ทำให้คนมีเงินมีทองนี่แหละถือว่า
นี่แหล้ว
ก็เป็น อีกนโยบายของเกี่ยวกับท่องเที่ยว นี่แหละครับพี่น้องก็ถือว่า
สุดยอดสุดยอด
ดีครับ ดีมากๆเลยประเทศไทย
ปีใหม่คือสิเต็มอัญญะเลยเนาะ
ไปถามแม่เบิ่งแหน่กินแนวอุ่นๆบ่บัดนี้ เฮ็ดโฮมสเตย์ครับหมอลำดีบ่ครับบ้านนกบ่ครับก็ดีเบิดล่ะครับเว้าเรื่องว่าคำว่าดีบ่แต่ว่าเราจะมีเวลาที่จะมาอยู่กับชุมชนไหมบางที่เกี่ยวกับ
ดู
คำว่าชุมชนนี่บางเที่ยหมอลำที่เป็น
ต้องพูดหมอกหมอกหมอกโอ้ยพี่น้องหมอกลงเลยครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีเด้ครับปกติ ใช้คำว่าหมอลำที่เป็น เกี่ยวกับโฮมสเตย์เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็เคยเฮ็ดนะครับเกี่ยวกับโครงการท่องเที่ยว ชุมชนนวัตวิถีครับมีหมอลำเข้านำเชิง
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมครับเบื้องหลังครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรม
จะถ่ายทำ MV
เพิ่นก็เคยเฮ็ดครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นนโยบายระดับประเทศครับ ถ้ามีความมั่นคงเรื่องที่ครับเฮ็ดจังไดก็บ่เศรษฐกิจดีเบิด บ่ให้ฟัง
หมอกเริ่มลงแล้วครับหมอกเริ่มลงแล้วครับ
ยังไงคนก็ต้องมาเที่ยวเพราะว่า
เย็นแล้วครับพี่น้อง
location
<coughs>
ต้องหมุนเวียนอยู่ตลอด แต่ว่าบางหม้อง เกี่ยวกับเฮ็ดเกี่ยวกับโฮมสเตย์เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว
พี่น้อง จุดสูงสุดของภูทับเบิก
หน้าฤดูกาล
ตอนนี้เพชรลำเพลินมาอยู่จุดสูงสุดแล้ว
<laughs> ครับโอ้ยสุดยอด เอ้ยแล้วพี่น้องคุณ
มันก็ ด้วยคำว่าโลกมันเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนครับมีการ
คนหลายครับคนหลาย เสาร์อาทิตย์
เขาเรียกว่าทุกคนใช้วิวัฒนาการ
ถ้าเป็นหยุด
ทุกคนพัฒนา
คัตฤกษ์ก็สิหลายปานนี้ครับ
ความคิดมีไอเดียที่จะปรับจากตะกี้เป็นหม่องแปลงผักกะหล่ำปี จากเป็นหม่องปลูก กล้วย นะครับซึ่งเศรษฐกิจจะได้แค่เงินร่องไหลมาเป็นบางส่วนแต่บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดโฮม
เมื่อหมอก
หมอกเต็มเลยครับข้างล่างครับเนี่ย
เฮ็ด แหล่งท่องระดับถือว่าระดับโลกเลยนะครับนี่
คุณ แนมบ่เห็น ภูแล้วบัดนี้
จริงๆแล้ว
หมอก
เขาจะขึ้นเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าลืมเถอะ
คุณ
มรดกโลก
หมอกเต็มเลยครับ
เปลี่ยนไปเหรอภูทับเบิกนี่ มรดกโลกแล้วบ่ โอ้ผู้ใหญ่บ้านก็ บาดคำ
เนี่ยทางนี้ก็หมอกกำลังลงครับ แต่ทางพุ่นเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับหมอกมองไม่เห็นภูแล้วครับ
เขาบอกว่าฝรั่งเขาบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่โชคดีที่สุด แล้วก็มีความสวยงามนี่ผมก็ยังว่าผมภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยครับ
เส้นทางอีกรอบหนึ่งให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งพูนเส้นทาง
ทุกอย่างครับ
โอ้พี่น้อง
ประเทศไทยผมบอกได้นี่มีทะเลก็มีภูเขาก็มีแล้วก็มีอาหารการกินที่อร่อยมีแหล่งท่องเที่ยวมีวัฒนธรรมมีให้คนไทย
พูน เหมือนงูเลยครับ เส้นทาง
ความสวยงามมีการ
คดโค้งเหมือนงู
แต่ว่าเขาความสุขมีหลากหลายครับ
เหมือนเขาภูพานเลยครับ
ถ้าขออย่างเดียว
แต่ก็หนักกว่าเขาภูพานครับ
นะครับ
คดโค้งฝุ่นทางลงอยู่พูนครับฝุ่นเนาะฝุ่น
นะครับได้คิดได้สิ่งดีๆครับ
เห็นบ่ ทางเมื่อบ้าน อันนี้ก็ที่พัก โซนข้างกลางๆ นะครับ พี่ครับ นี่ครับ ที่พัก คุณโซนวัดป่าภูทับเบิกจะมองไม่เห็นแล้วครับเพราะหมอกลงแล้วครับ คุณหมอก
นางเอกเข้ากันเอาดีเด้อลูกเด้อ อย่าให้มันนั่นยังก่อน <laughs> อย่าให้แอดมินนะ
หมอกเต็มแล้วครับ
นี่ สวยงามครับสวยงาม พี่น้องครับ ผมหัวกะมาครั้งแรกครับยืนอยู่จุดนี้
นี่ครับ
ตั้งแต่ หลายสิบกว่าปีที่เคยขี่รถผ่านมานะครับเคยมาแต่ว่าบ่เคยมาพัก มาเห็นบัดนี้การพัฒนา
จุ ดสูงสุดวะดิ
ของชุมชนเพิ่นนี่คือว่า น่าท่องเที่ยวมากครับ
เนี่ย เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
หาชมยากในเมืองไทยนี่ก็
ถ่ายทำครับเนี่ยกำลังเตรียมพร้อมครับพี่น้องเนี่ย
นะครับ ผมว่าตรงนี้ก็เป็นจุด
กำลังเตรียมพร้อมครับกำลังเตรียมพร้อมครับ
ท่องเที่ยว เอาสิพี่น้องครับเอาสิขอก่อนนะ
ได้เสื้อหนาวเลยดิ
ใจเย็นเขียว มาขอก่อนได้ไหม
ได้เสื้อหนาวเลยชี
หนาวไหม ขอก่อนลูกสาว
ปาดหมอกทั้งพีไหม
ที่สำคัญมีเพชรลำเพลินมาถ่ายวิวMV ต่างหากพี่น้องครับนี่ชื่อแรกหรือครั้งแรกนะครับ แล้วก็เพลงมองนี้ก็คือน้ำตาขูที่ภูทับเบิกนี่คือนะครับอยากสื่อสารให้พี่น้องเลยว่าเข้ามาถ่าย มิวสิกวิดีโอเนี่ยหรือถ่ายสิ่งนี่อยู่พื้นที่เสมือนจริงนะครับ ไม่ใช่เสมือนจริงอยู่พื้นที่จริงนะครับให้พี่น้องได้เห็น
เพชรลำเพลินมาอยู่จุดสูงสุด
ถึงจะเป็น ออกมาในรูปแบบไหนก็ช่างแต่ว่ามือนี้เข้ามาถ่ายอยู่ในจุดจริงนะครับ
เสียงเพลงอยู่พุ่นบ่
ก็คือภูทับเบิก
เสียงเพลงอยู่พุ่นได้ยินเท่านี้ครับ
เอ้าไม่ยังนั่นเฮ็ดเดี๋ยว
นี่เอา
โอ้
กล้อง
หน้าดูใครอ่ะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับเบื้องหลังครับเบื้องหลังและเบื้องหน้า
บรรยายเฮ็ดมา
หนาว จวด
เห็นบ้างพี่น้องครับ